สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับเจ้าตัว Fenix TK17 นี่เป็นรูปทรงตัวไฟฉายของเขา เป็นสีใหม่นะครับ สังเกตดูว่าสีแล้วก็ลายเขาจะทำเป็นแบบเฉียงๆแบบใหม่แล้วถ้าเมื่อก่อนมันจะเป็นลาย แนวขวางเลย เดี๋ยวมาดูในกล่องกันดีกว่าครับ ว่าเขาให้อะไรเรามาบ้าง มีซองไนล่อน มีตาแบรนด์ Fenix นี่เป็นแท็กที่เขามากับไฟฉายบอกให้เรา เอาแผ่นกันขั้วแบตออกแผ่นรองขั้วแบต เราเอาออกไปแล้ว นี่ สายคล้องมือดูว่าเป็นยังไง อ๋อมีโอริงสำรองมาให้2เส้นนะครับในถุง ก็ สวยดีนะครับเชือกเส้นหนาดี เส้นเท่ากันกับโอลิงเลย <laughs> เส้นใหญ่มาก ต่อไป มีอะไรอีกมีสายชาร์จ Type A to Type C ก็ สายชาร์จ C to C นะครับเป็นสายถัก มีโลโก้ของ Fenix อยู่นี่ ทั้งสองด้าน แล้วก็ มี เหมือนจะเป็นใบโชว์สินค้าแคตตาล็อก มีสินค้าให้เราดู ก็เป็น Warranty Certificate ก็เป็น User Manual มาดูตัวไฟฉายกันดีกว่าครับ ตัวนี้ ความสว่างสูงสุด 3,600 ลูเมนนะครับ ระยะแสงที่ทำได้ก็คือ 330 เมตร ตัวนี้เข้ามาในแบต 21700 เป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ของ Fenix ซึ่ง เขาเพิ่มความจุเป็น 6,000 มิลลิแอมป์ 3.6 โวลต์นะครับเป็นแบตเตอรี่แบบ หัวนูนมีวงจร มีช่องชาร์จ Type C ที่ตัวแบตเตอรี่ สปริงโหลด เป็นแบบสปริงทั้งสองฝั่งทั้งหัวทั้งท้าย สวิตช์ท้ายเขาก็จะมี เขียนไว้ว่า Fenix TK17 แล้วก็จะมี สัญลักษณ์ขั้วลบ ว่า ให้เอาขั้วลบไว้ที่ตูด ตัวไฟฉายมีคลิปสแตนเลสทำสีดำมาให้ ความแข็งก็กำลังดีครับ ไม่แข็งเกินไป ใส่ในกระเป๋ากางเกงก็เหน็บได้ง่ายดี ก็มีโลโก้ Fenix TK17 ก็ Serial Number ของเขานะครับ ตรงนี้มีคำเตือน Caution Hot นะครับ หัว bezel เป็น stainless steel ฝังเม็ดทังสเตน 3 เม็ดนะครับ เป็นแบบแหลมๆ ไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมครับ กล้องมันไม่โฟกัส โคมเป็นโคมผิวเรียบนะครับ หลอด LED ตัวนี้ใช้เป็นหลอด XHP 50.3 นะครับ ให้แสงสว่างแบบกว้างแล้วก็เนียน สวิตช์ท้ายตัวนี้เป็นสวิตช์แบบใหม่ของทาง Fenix ครับ เป็นสวิตช์แบบเงียบ กดแล้วไม่มีเสียง กด on เห็นไหมครับ ไม่มีเสียงเลย จะมีเสียงเบาๆ ถ้าเราตั้งใจฟัง ก็ปุ่ม strobe ก็ยังมีเสียงคลิกเหมือนเดิม แต่ว่าเป็นเสียงเบาๆ มีรูสำหรับร้อยสายคล้องมือ 2 รู แล้วก็มีไฟแสดงสถานะแบตตรงนี้ เราทำการเช็คแบตได้โดยกดครึ่งครั้งเร็วๆนะครับ ก็จะติดเป็นสีเขียว ไฟของเขาถ้าเป็นสีเขียวคงที่แบบเมื่อกี้คือแบตเต็มนะครับ หรือระดับแบตเตอรี่ที่ 85% ถึง 100% นะครับ ถ้าเป็นเขียวกระพริบก็คือเหลือ 50% ถึง 85% นะครับ ถ้าไฟแดงก็คือแบตเนี่ยเริ่มอ่อนและเหลือ 25 ถึง 50% นะครับ ถ้าว่าเป็นแดงกระพริบเนี่ยคือต่ำกว่า 25% แล้ว ควรจะออกมาชาร์จได้ละ เดี๋ยวมาดูโหมดการใช้งานตัวนี้ดีกว่าครับ ความสว่างเขาเป็นยังไงกันบ้าง โหมด low ตัวนี้อยู่ที่ 30 ลูเมน runtime อยู่ที่ประมาณ 60 ชั่วโมงนะครับ ปรับเป็น low ก่อนนี่ วิธีปรับความสว่างเรากดเปิด ดาวใหม่เลย เปิด 1 ครั้งกดไปสุดเลยนะครับ เปลี่ยนระดับความสว่างก็ใช้ปุ่มเล็กนี้ปึ๊บ เป็นโหมด medium 350 ลูเมนนะครับ ระยะเวลา runtime 8 ชั่วโมง กับโหมด high นี่อยู่ 1,000 ลูเมนนะครับ 2 ชั่วโมง กดอีกหนึ่งครั้งเป็นเทอร์โบนะครับ 3,600 ลูเมน runtime อยู่ที่ 1 ชั่วโมง กดอีกหนึ่งครั้งเป็นโหมด low เราสามารถลัดเข้าเทอร์โบได้โดยการกดลงไปสุดเลยครับ กดค้างไว้ ก็จะลัดเข้าเทอร์โบแล้วก็ปล่อยมือ ลัดเข้า strobe ได้เหมือนกันครับ ในขณะที่ไฟฉายเปิดใช้เวลา 0.5 วิเพื่อเข้า strobe กด ตอนไฟฉายปิดอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมปิดที่โหมด low เราสามารถลัดเข้าโหมดเทอร์โบได้ทันทีเลยโดยการกดเปิดค้างไว้ แต่ตัวไฟฉายจะติดที่โหมด low ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปรับระดับไปที่เทอร์โบ 3,600 ลูเมน ตัวนี้ที่ผมชอบเลยก็คือ strobe ตอบสนองกับมือเราเร็วมากเลย คือกดปุ๊บติดปั๊บเลย เพราะแต่ส่วนตัวผมไม่เคยเล่น Fenix ตระกูล TK ครับ ตัวนี้เป็น TK17 เป็นตัวแรกของผมเลยที่ผมซื้อมาเล่น กดปุ๊บมาปั๊บเลย ติดมือดีมากๆเลยครับ ตัว TK17 ตัวนี้มีระบบกันความร้อนที่สูงเกินนะครับ เมื่อไฟฉายอุณหภูมิเกิน 60 องศาเนี่ย แสงมันจะ drop ลงอัตโนมัติเลยครับ เป็นฟังก์ชันที่ใช้สำหรับป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นกับตัวไฟฉายไม่ให้มันร้อนเกินไปนะครับ แต่ว่า 60 องศานี่ก็ร้อนมือพองเลยอยู่นะครับเนี่ย ขนาดแบบเปิดใช้งานเทอร์โบแค่แป๊บเดียวนี่ก็ร้อนมากเลยนะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมแถมให้นิดนึง เผื่อมีท่านใดใช้ไฟฉายของ Fenix ที่มีแบตเตอรี่ 21700 อยู่แล้ว แต่สงสัยว่ามันจะใช้ได้กับตัว TK17 ไหม ตาม User Manual ของเขานะครับ เขาก็ระบุชนิดแบตเตอรี่มา ลองเอาไปเปรียบเทียบดูได้ครับ เป็นรุ่นแบตเตอรี่ Fenix ARB-21 ครับ ตระกูลแบตมันก็มีไล่ลงมาที่นี้แหละ เผื่อบางท่านใช้งานหนักหน่วงต้องพกแบตสำรอง แต่ว่าไม่อยากซื้อแบตเพิ่ม เพราะว่าแบตก็ราคาค่อนข้างจะแรงอยู่เหมือนกัน ก็ไปใช้ เอาแบตที่มีอยู่แล้วไปใช้สำรองได้ครับผม สำหรับรีวิวก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำรีวิวไฟฉายตัวต่อไป ขอบคุณครับ